ศาขวานออกมาเกี่ยวเข้าไปขวานออกมาฮะขนาดซ้ายก็ด้านนี้ขนาดซ้ายขนาดขวาไม่เกี่ยวใช้เองเหมือนกัน
เออ
ต่อมาฮะเรามาดูด้านนี้ด้วยด้านนี้มันยังมีอีกสองแหลมใช้ได้อีกสองอย่างแหลมเล็กๆเนี่ยมาปอกเปลือกส้มเช้งได้ใหญ่นี่คือมาปอกเปลือกส้มโอได้นะฮะ
ยอม ตอบโจทย์ได้หมดอ่ะ โอ้โห
ส้มเช้งกับส้มโอนะฮะเอาสามแหลมนี่ขีดเปลือกมันไปก่อนฮะเพราะเปลือกมันหนาฮะขีดไปก่อนฮะเออฮะแล้วค่อยแล้วค่อยฮะเรามาปอกออกก็ได้แล้วค่ะฮะส้มเช้งส้มโอนะฮะเราต้องขีดไปก่อนด้วยค่ะนะแล้วก็มาปอกออกได้เลยค่ะฮะต่อมาเรามาดูห้างกลางนี้ฮะห้างกลางนี้มันมีสิบหกรูลูบไปแล้วคงเหมือนกับน้ำใช้ได้อีกสองอย่างด้วยค่ะฮะเรามาปอกเปลือกขิงเปลือกข่าลักบัวมันฝรั่งบวบเลียงได้ไปหมดค่ะฮะเออฮะ
โดนกล่อม เพลิน
เราไม่ต้องเอามีดมาขูดอย่างนี้ด้วยฮะถ้าเปลือกบางๆนะไม่ต้องเอามีดมาขูดอย่างนี้ด้วยไม่ต้องมาปอกอย่างนี้ด้วยเลยนะเสียดายของเสียเนื้อไปเยอะมากเลยค่ะฮะเมียนที่สิบหกรูนี้ได้เหมือนกันใช้นี้ได้เหมือนกันฮะเออฮะสะอาดเหมือนกันด้วยฮะเอามันถูไปถูมาถูขึ้นถูลงถูอย่างเดียวค่ะฮะถูไปถูมานี้นะฮะสะอาดเหมือนกันด้วยฮะมันก็ติดออกมาหมดแล้วค่ะฮะติดออกมาหมดแล้วค่ะฮะถ้าเปิดบางๆอย่างนี้ค่ะฮะ
อันนี้ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ ปล่อยอย่างกันเนี่ย อย่าง
ยังใช้ได้อีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะฮะ
เอามันฝรั่ง
ถ้าเรามาทำอาหารแล้วไม่ชอบกินขิงแผ่นกระเทียมเขียนฮะทำฝอยๆก็ได้ค่ะฮะทำน้ำจิ้มไปแล้วฮะขิงข่ากระเทียมฮะปกติเราหั่นเป็นแผ่นไปก่อนฮะหั่นเป็นแผ่นไปก่อนฮะสับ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 ไปด้วยเสียเวลาค่ะฮะเมียนที่สิบหกรูนี้ได้เหมือนกันค่ะฮะขิงข่ากระเทียมฮะรูเยอะเลยสิบหกรูไม่ใช่รูเดียวค่ะฮะ เอามันถูไปถูมาถูขึ้นถูลงอย่างนี้ฮะขิงข่ากระเทียมแครอทหน่อไม้เนื้อมะพร้าวผลไม้ได้ไปหมดฮะมันก็เป็นน้ำเป็นฝอยเป็นเลือดอย่างนี้ตกออกมาด้วยค่ะฮะทั้งหมดมันใช้ได้สิบสองอย่างตอนนี้หนูแนะนำไปจบแล้วขอถามทุกท่านหน่อยจำได้ไหมคะ
ไม่ได้เลย
จำได้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
จำได้แต่ถูขึ้นถูลงอ่ะ
ถูขึ้น พอแล้ว
ใหญ่ๆยาวๆนะ
ขึ้นลงลงก็พอค่ะฮะเอ่อฮะไม่เป็นไรเลยถ้าเราจำไม่ได้ฮะมีคู่มือด้วยเขียนภาษาไทยค่ะฮะ
นาน
เออฮะเออเขียนภาษา
นาน
เข้าทางเลยซีดีแนะนำด้วย
ไทยด้วยฮะใช้ได้สิบสองอย่างค่ะฮะ
โดนไอ้เมียผมแล้วเนี่ย
ใช้ได้ในสิบห้าปีห้านี้คือเหล็กแข็งเหล็กกล้าเหล็กมันจะริบ
เมียต้องซื้อไปร้านหมูจุ่มแล้วเนี่ย